ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก้องซด
พชร์มูครับ วันนี้เรานี่มาเลยจากครับ ผลิตภัณฑ์จากมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนนะครับแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับมาร่วมทำบุญกันวันนี้ต้องขอต้อนรับดร.สายสมวงศาสุรักษ์นะฮะประธานมูลนิธินะครับ สวัสดีคร
สวัสดี
ับ
สวัสดีค่ะน้องด้วยค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับแล้ว
ครับ
สวัสดีน้องอุ้มอิ่มด้วย
วันนี้ครับเราอยู่กับนะฮะน้องอุ้มอิมด้วย
น้องอะไรนะน้องอุ้มอิ
อุ้มอิ่มค่ะ
อุ้มอิมใช่ไหมอุ้ยน้องอิมไหว้สวยมากเลยสวัสดีครับนะฮะ
มใช่ ครับผมมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยเนี่ยในพระบรมราชินูปถัมภ์เนี่ยนะครับเป็นมูลนิธิที่ช่วยเหลือ ดูแลด้านใดบ้างครับ
ดูแลน้องที่พิการสติปัญญาค่ะซึ่งมีใน
ครับผม
อ๋อ
หลายระดับอะค่ะ
ฮะ
ครับ
ระดับอย่างมากที่พูดไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้จนกระทั่งถึงโตโดยเราเนี่ยพยายามพัฒนาศักยภาพตั้งแต่การช่วยเหลือตัวเองให้พูดได้ให้รับประทานอาหารได้ถ่าย
อืม อืม
ได้บอกอะไรต่างๆนะคะ
อ๋อก็คือใช้ชีวิตประจำวันด้วยตนเอง
ครับ
ด้วยตัวเองได้เราก็มีหลายๆศูนย์แล้วก็มีโรงเรียนด้วยค่ะ
ได้ใช่ไหมฮะ อ๋อมีโรงเรียนด้วยใช่
มีโรงเรียน
อืม
ไหมครับ
ด้วยค่ะตั้งแต่ป.1 ถึงป.6 แล้วก็ส่งไปศูนย์ฝึกอาชีพส่งไปศูนย์ต่างๆเพื่อจะได้เรียนกศน.
ครับ ครับ
แต่กว่าจะ
อ๋อ
พัฒนาได้ขนาดนั้นเนี่ยค่ะลำบากมากน้องอุ้มอิ่มเนี่ยค่ะคืออยู่กับเราตั้งแต่5
อืม
ขวบ
จริงเห
ค่ะใช่ค่ะ
เห็นบอกน้อง
รอ
จบป .6
อุ้มอิ่มนี่ชงกาแฟเก่งมาก
ได้ค่ะตอนนี้ประจำอยู่ร้านปัญญาคาเฟ่ที่สำนักงานใหญ่สี่แยกราชเทวีค่ะ
เหรอครับ นะคือของบนโต๊ะเนี่ยที่เห็นอยู่บนโต๊ะเนี่ยเป็นฝีมือของน้อง
อ๋อ
ค่ะจากหลายสาขา
อ๋อ
ๆจากหลายสาขา
อย่างหมวกเนี่ยค่ะก็มาจากอุดรเพราะอุดรเนี่ยจะมีผ้าขาวม้าเยอะอะไรเงี้ยทั่วประเทศค่ะ
ใช่ ทั่วประเทศเขาทั่วประเทศเนี่ยนี่มาจากอุดร
ใช่
อ๋
นะเนี่ยท่านผู้ชม
ค่ะค่ะ
อ
ค่ะ
นะก็ช่วยทำบุญกัน
ปอมปอมนั่นก็มาจากเชียงใหม่ค่ะมาจาก
นะ
อ๋ออันนี้มาจากเชียงใหม่เหรอฮะ
ศูนย์เหนือใช่ค่ะ
ครับ
แต่ว่าพี่พศหิวกาแฟไหมผมหิวกาแฟแล้ว
ลองชงหน่อยสิลูก
น้องอุ้มยิ้มทำในระหว่างที่น้อง
น้องอุ้มอิม
ทำได้ลูกทำลูกทำ
ยิ้มคุย เราก็
หิวกาแฟ
ไปเลยลูก
มาโชว์
จังเลย
หลายๆอย่าง
ของกันดีกว่านะครับสามารถสั่งได้เลยเดี๋ยวเราขึ้นเบอร์ก่อนเ
ค่ะ
ครับผม
ผื่อ ผู้ดูรายการแล้วก็ร่วมกันทำบุญนะครับให้กับน้องๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังขาดแคลนอีกหลายๆ
นะครับ
ใช่ค่ะ
อย่างนะครับช่วยๆกันนะเพราะว่า
ครับ
น้องๆที่แบบว่า ทำอะไรไม่ได้เนี่ยเพราะต้องเอาเงินก้อนนี้ไปช่วยสอนทำให้น้องทำกันทำเป็นน่ะพูดง่ายๆนะฮะก็อยากสนับสนุนก็โทรไปที่เนี่ย
ครับ ใช่พี่พศเนาะ
มีเบอร์ธนาคารก่อนนะถ้าใครจะโอนเงินก็โอนเข้าไปเลยนะฮะ
ได้ครับธนาคารกสิกรไทยนะครับสามารถโอนได้ที่บัญชีนะครับ049-201-5867
ที่ ใช่
นะครับ
ให้เขาถ่ายรูปดีกว่าถ่ายรูปปึ๊บแล้วก็สแกนแล้วก็โอนเลยนะส่วนใครสนใจสินค้าที่วางอยู่บนโต๊ะนี้ก็
แคปเลยแคปเลย ครับ
02-215-0781-5 นะครับหรือว่า LINE 095-550-6812 เนี่ย มีหลายอย่างเลยนะใครสนใจจะซื้อก็มีนี่อาหารก็มีเอาอาหารก่อนดีไหม
ใช่ครับ ครับผม ได้เลยพี่พศอาหารก่อนเลยนะครับ
นะครับนี่อาหาร
อาหารนี่เป็นจากศูนย์ฝึกอาชีพค่ะศูนย์ฝึกอาชีพปัญญาคารน่าทานมากค่ะ
เดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะฮะมี ทำสดใหม่โอ้
อ๋อ
ใช่
โหเกี๊ยวกุ้ง
ค่ะ
อย่างนี้ราคา
เกี๊ยวกุ้ง
ถ้าเกี๊ยวกุ้งล้วนเนี่ย60 บาท
ตัว
ครับ
กุ้งตัวใหญ่ๆค่ะใช่แต่
เบ้อเร่อเลยน้องเห็นไหม คุณผู้ชมทางบ้านเห็น
อ่า
ถ้าเป็นเกี๊ยวหมู40
ไหมใคร ใช่สั่งไปทำได้ทานได้
อ๋อ เกี๊ยวหมู40 บาทนะครับ40 50 60นะครับสามารถทานได้เลยเนาะ
นี่เกี๊ยวกุ้งนะ
ใช่ค่ะ
โทรไปสั่งได้ที่
นะอุ้ย
02-215-0781-5 นะครับแต่อันนี้ อันนี้อะไรเกี๊ยวหม
เกี๊ยวหูมู
เนี่ย
คุณผู้ชม
น่าทานมากเพิ่งออกมาจากเตาร้อนๆเลยท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหม
เกี๊ยวหมู 40 บาท
ค่ะ
40บาทพี่พศ40 บาท
สนับสนุนกันช่วยๆกัน
น้ำจิ้มเขาจะแซ่บค่ะน้ำจิ้มจะอร่อยมากค่ะ
ใช่ อร่อยอร่อยนะฮะ
ครับ
นักเรียน น้องๆจากศูนย์ช่วยกันทำกับครูกับพี่เลี้ยงค่ะ
อ๋
ใช่
ใช่แล้ว pre-order นะคะเราทำตามสั่งเพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเหลือ
อ
เดี๋ยวมันเสีย
แล้วไม่รู้จะไปขายใคร
แต่สั่งไปเถอะคุ้มแล้วก็นี่
ค่ะ
ครับ
สาคูไส้หมูนี่ท่านผู้ชม
สาคูไส้หมูค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับลอง
อันนี้ราคา50บาท
ค่ะ
โทรเข้าไป 022150781-5 นะครับแล้วยังมีอาหารอีกหลายอย่าง
ค่ะ
ครับ
นะครับอาหารอีกเยอะแยะใครอยากไปสั่งอะไรลองโทรเข้าไปคุยดูแล้วก็อยากสั่งอะไรไปทานก็สั่งนี่ไข่เค็ม
ใส่ให้เต็มสิลูกใส่ให้เต็ม
ไข่เค็ม
ไข่เค็มก็ทำเอง
ใส่ให้เต็มสิ
อ๋อ
ไม่เต็มเทให้เต็มสิลูก
นะครับนี่ไข่เค็ม
อ่า
ราคาเขาไม่แพงนะเดี๋ยวพอ เบรกต่อไป
ค่ะ
ครับ
นะครับเราจะมาแนะนำสินค้าที่น่าใช้อย่างเช่นกระเป๋าใบนี้
ครับ
ค่ะ
อุ้ยกระเป๋าดีมากนะพี่พลเนาะ
นะฝากคุณแม่คุณน้องคุณพี่หิ้วไป
นะฮะ นี่แบบนี้
สวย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 
นะฮะ
นะครับ
ได้เลยครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับหรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะสามารถโทรไปที่เบอร์
ก็
022150781-5 ได้เลยครับหรือว่า
ครับ
add ไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ
หรือใครจะร่วมบริจาคนะครับเดี๋ยวขึ้นหน้าจออีกทีหนึ่งที่ธนาคารกสิกรไทยธนาคารกรุงไทยธนาคารไทยพาณิชย์ร่วมบริจาคกันได้เลยนะครับไม่ต้องเอาสิ่งของก็ได้ร่วมกันทำบุญเพราะว่ามูลนิธิต้องการ
ครับ ครับ ครับผมเนี่ยฮะ
เอาสนับสนุนเอาเงินไปเรียนหนังสือให้น้องสอนน้องทำนู่นทำนี่นะครับ
ครับ นะฮะ
ก็ บริจาคกันไปได้เลยนะฮะร่วมทำบุญกันเพราะว่า
ได้เลยฮะ
ส่งให้พี่พศชิมดูสิลูก
นะอันนี้น้องอุ้มทำกาแฟ
อันนี้กาแฟ
กาแฟเสร็จ
โอ้
เย็นค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะ
น้องต้องให้เยอะอีกนิดได้ไหม
ทำไมใช่ทำไมเทน้อยแล้วลูก
กาแฟ
<laughs> นี่กาแฟ
น้องจะเก่งทางด้านชงแต่จริงๆน้องต้องให้เยอะกว่านี้นะ
ใช่ ทุกทีให้เต็มทำไมวันนี้ให้น้อยอะลูก
<laughs> เทไม่เต็มใช่ไหม
คุณแม่ก็งงอยู่เนี่ย
นี่ท่านผู้ชมเกี๊ยวกุ้ง
เฮ้ยพี่พศ
จับใกล้ๆหน่อย
โอ้ตัวเบลอเลย
ตัวใหญ่มาก
ใหญ่มาก
นี่
นี่ฮะโอ้โห น่าทานมาก พี่พศต้องชิมแล้วแหละ
ต้องชิม
ต้องชิมแล้วแหละ
นะสั่งได้เลยมีเกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวหมูสาคูไส้หมูแล้วอาหารเยอะแยะโทรไป
สาคู
022150781-5 นะครับร่วมกัน
ครับ
ทำบุญนะครับแล้วก็บริจาคให้กับมูลนิธิช่วยเหลือคนปัญญาอ่อนช่วยคนปัญญาอ่อนนะครับเหลือไม่เอาแล้ว
ครับ นะฮะ
นะครับแห่งประเทศไทยนะลงหมดแนะนำดูเซตสินค้าอื่นๆนอกจากอาหารแล้วเดี๋ยวพี่ชิมเกี๊ยวกุ้งก่อน
ได้เลยฮะคุณผู้ชมสินค้ามีเยอะมากมายนะครับอย่างที่บอกไปครับคือสินค้านี่คือมาจากทั่วประเทศเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเป็น11ศูนย์11สาขาค่ะ
น้ำจิ้มอร่อย
อ๋อ
ค่ะ
ดีไหมพี่พศดีไหม
น้ำ
เด็ด
คุณผู้ชม
จิ้มแซ่บ
60 บาทเองนะที่พี่พศชิมอ่ะโอ้ยเนื้อกุ้งแน่น
ค่ะ อันที่คุณพจน์ชิมนั่น 50เพราะ
กุ้งตัวเบ้อเร่อเหรอ
ๆอ๋อ 50
ว่าผสมหมูกุ้งกับหมูแต่ถ้ากุ้งอย่างเดียว60 ค่ะ
อ๋อ จริงเหรอ
มีกุ้งกับหมูอ่ะนี่หมู
ใช่ค่ะ ในกุ้งกับหมูแค่ 50ค่ะ
อุ้ยราคาดีมาก
ค่ะ
บอกไปก่อนอย่าพูดเมาส์
ค่ะ อันนี้
<laughs>
รองเท้า
ไม้แขวนเสื้อ
ไม้แขวนเสื้อ
อย่างนี้ค่ะทำไมถึงต้องมีไม้แขวนเสื้อแบบนี้น้องๆที่พิการสติปัญญาเนี่ยค่ะเขาจะต้องฝึกสมาธิแล้วก็กล้ามเนื้อมัดเล็กก็คือนิ้วมือเขาอะค่ะจะทำงานอะไรไม่ได้มันจะแบบ
ครับ อ๋อ อ๋อ
หงิกเกร็งเขาก็จะนั่งเอาไม้แขวนเสื้อเนี่ยมาสอดเอาลูกปัดใส่เข้าไปแต่ทำให้มูลค่าเพิ่มแล้วก็ขายได้ราคาขึ้นแล้วคนเอาไปแขวนเสื้อก็สวยงามค่ะ
อ๋อ เพิ่มด้วย อ๋อ ครับ
นะอ่ะมีนี่อีกน้ำยา
ฝั่งนู้นคืออะไรอ่ะ
อันนี้ น้ำยาล้างจาน
ล้างจานนี่ท่านผู้
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ชม
ครับผม
น้ำยาล้างจาน
ก็ถูกมาก 20 บาทอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
20 บาท อุ้ย
ถูกมาก
ราคาดีมาก
ค่ะ
ช่วยกันนี่สบู่มังคุด
นะฮะ
อันนี้สวยค่ะมันเหมือนมังคุดมากน้องๆก็ทำ
สบู่มังคุด แล้วมันเป็นกลิ่นมังคุดป่ะแม่
ค่ะเอามังคุดมาทำเลยค่ะมันสารสกัดจะได้ขัดผิวคนที่เป็นผิวด่าง
อ๋อ
อันนี้
ผื่นคัน
สบู่นมข้าว
ค่ะ
อ๋อนมข้าว
นะครับหมวกนี่มาจากอุดรเหรอ
ใช่ค่ะมาจากอุดร
อุ้ย
อุดร
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีรองเท้านะครับมีกระเป๋านะครับมีกระเป๋าผ้าก็มีนะครับหรือว่าเป็น กระเป๋าแบบนี้ก็มีอุ้ยนี่เก๋มากเลยพี่พศ
ค่ะ
ใส่หมวกแล้วไปนู่นเลยไหม
ไปไหนพี่
สอนอทองหล่อ
<laughs>
นี่พวงมาลัย
ค่ะอันนี้ก็สวยค่ะพวงมาลัย
นะฮะ นี่เป็นพวงมาลัยด้วยนะครับหรือว่ากระเป๋าแบบนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะฮะอย่างที่บอกไปครับช่วยเหลือทั้งหมดมี11ศูนย์ด้วยกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ของสินค้าเนี่ยก็มาจากทั่วประเทศในไทยนะครับถือว่าช่วยน้องๆยาดมก็มีนะยาดมหอ
ใช่ค่ะ
ยาดมยาดมยาหม่อง
มมากเลย ยาดมหอมมากเลยคุณผู้ชมนะฮะท่านใดเนี่ยที่สนใจนะครับสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือโทรไปสั่งได้ที่เบอร์ 02 215 0781-5 นะครับ
ผมเช็ดเท้าก็มี
ผมเช็ดเท้าก็มีนะฮะ
อันนี้ฝีมือน้องๆที่อยู่ที่มูลนิธินะคะ
น้องๆทำด้วยมือเลยค่ะทอเองค่ะเลยใช่ค่ะน้องๆทอค่ะ
จริงเหรอ โอ้นี่นะคุณผู้ชม
ค่ะ
แล้วก็การแมทสีสวยมากเลยการแมทสีสวยมากจริงๆนะฮะหรือว่าท่านใดที่สนใจจะบริจาคนะครับก็สามารถบริจาคนะครับได้ที่ตามธนาคารที่ทุกท่านนะครับสนใจได้เลยที่ขึ้นไว้ที่หน้าจอ
เนี่ยขึ้นหน้าจออยู่นะครับร่วมกันนั่นเสื้อก็มีเสื้อ
นี่ค่ะเสื้อมัดย้อม ผ้าพันคอมัดย้อม
ผ้า
อุ้ย
หมวกมัดย้อมค่ะ
พันคอเสื้อมัดย้อม
เสื้อมยอมก็มี
ค่ะ
แบบนี้เลยคุณผู้ชม
ราคาไม่แพง
ค่ะ
นะครับลองโทรไปสอบถามดู 02 215 0781-5 นะฮะ
ครับผมนะฮะ
ร่วมกันทำบุญ
นี่ฮะเป็นไงพี่พศดีไหม
อันนี้ที่วางหม้อแล้วป่ะ
ใช่ค่ะ
วางหม้อเวลาหม้อข้าวร้อนๆ
เฮ้ย
ใช่เวลาเราเอาของตั้งโต๊ะทานข้าวเดี๋ยวจะได้โต๊ะไม่พองอะค่ะ
นะ ใช่
อ๋ออันนี้มาจากสงขลา
ใช่ค่ะอันนี้มาจากศูนย์ใต้
อุ้ยคุณผู้ชมมาจากสงขลาเลย
คือมูลนิธินี้เขาอยู่ทั่วประเทศ
ศูนย์ใต้
ครับพี่พศ
ใช่ค่ะ
ดูแลเด็กเด็กปัญญาอ่อนทั่วประเทศ
อันนี้
ครับ
ใช่ไหมครับ
นะคะสำหรับคนที่เริ่มเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเส้นเลือดตีบเอาไว้กำเขาจะกล้าม
อันนี้อะไร อ๋อเอาไว้กำ
อ๋อ
เนื้อเขาจะขยับได้ค่ะ
นะ
ก็จะทำมาค่ะ
อ๋อ
แล้วไม่ไข่เค็มแนะนำแล้วอันนั้นล่ะสมุดอะไรนั่นน่ะ
ค่ะ อันนี้ค่ะเป็นการ์ดซึ่งปัจจุบันเนี่ยสมมุติว่าเราจะอวยพรวันอะไรต่างๆค่ะเป็นการ์ดเปล่า
ครับ
ทางศูนย์ฝึกอาชีพประภาคารปัญญาค่ะจะทำการ์ดในรูปแบบต่างๆโดยได้รับความกรุณาจากคุณจักรพันธ์โปษยกฤตค่ะเอาภาพวาด ดอกไม้ต่างๆมาให้
สร้อยก็มีสร้อยคิกุอนุเนะนี่
อ๋อ
ค่ะ
อุ้ยอันนู้นก็น่ารัก
น่ารักน่ารัก
ค่ะ
นะครับ ถือว่านะครับท่านใดนะครับที่สนใจนะที่จะนะครับช่วยเป็นหนึ่งใน
ร่ว
แรงสนับสนุน
ม
ค่ะ
น้องๆนะครับให้น้องๆนะครับได้มีวิชาติดตัวนะครับหรือว่าช่วยเหลือตัวเองได้เนาะ
สนับสนุนน้องๆ
ค่ะ
นะครับก็มีแบบเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมครับ
ค่ะอยากให้ทุกๆท่านนะคะเข้าใจว่า ถ้าเราให้โอกาสเขาอะนะคะน้องๆเหล่านี้ถ้าเขาไม่ได้รับการพัฒนาสมองจะฝ่อไปเรื่อยๆเขาก็จะหงิกง่อยจิบจับไม่ได้เดินเหินไม่ได้บางคนก็ต้องนอนติดเตียงแต่ถ้าเราได้รับการพัฒนานะคะเขาจะพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กกล้ามเนื้อมัดใหญ่ได้ทำใดได้เคลื่อนไหวเขาชีวิตจะมีค่าค่ะบอกว่าธีมของมูลนิธิปีนี้ก็คือโอกาสที่ไม่เคยมีกับชีวีที่เปลี่ยนไปคือ
อ๋อ อ๋อ ครับ อ๋อ
ทุกท่านที่ได้กรุณาแม้แต่คุณพจน์แม้แต่ทางรายการก็ได้ให้ความเมตตาต่อเด็กๆหยิบยื่นโอกาสนี้ค่ะน้องๆเขาจะดีใจว่าของที่เขาทำแล้วมีคนสนใจของที่เขาทำแล้วบอกมีคนรับประทานอร่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้สาคูไส้หมูสาคูไส้หมู
ครับ อ๋อนี่ฮะ
จ้องจะกินอยู่ตั้งนาน
พี่พศลองทานไหมลองทานไหม
นี่ จากคุณไส้หมู
ที่บอกไปคุณผู้ชมนะถ้าเป็นอาหารเนี่ยสามารถออเดอร์ได้นะครับสามารถออเดอร์ได้เป็น pre-order นะฮะนะครับหรือว่าสิ่งของเนี่ยก็สามารถช่วยเหลือได้นะครับ
นะ pre-order ได้ อืม
คุณ
ครับผม
หรือว่าอาหารน้องๆทำด้วยอร่อย
พศลองชิมดูว่าอร่อยไหม
อร่อยด้วยคือเมนูเด็ดเลยคือ
ค่ะ ก็
สาคู
สาคูค่ะ
ครับ
อร่อยหมดเลย
ค่ะแล้ว
อร่อยหมดเลยนะพี่พศเนาะ
ก็ไอ้ขนมจีบเนี่ยค่ะเนื่องจากคนอื่นทำตัวเล็กๆแล้วก็เนี่ยเขาสดใหม่เพราะว่าทำเฉพาะตามสั่ง
ทำตัวใหญ่
อ๋อ
ถ้าเกิดเวลาเรามีประชุมอะแล้วเบรกอะค่ะ
ครับ
ตอนบ่ายอะค่ะ coffee break ตอนบ่ายจะสั่งได้เลยอะค่ะมันไม่แพง
เนาะ อิ่มทั้งน้องอิ่มทั้งใจนะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วกาแฟก็สั่งได้นะคะก็
ใช่เขาอร่อย
กาแฟอร่อย
จะมีขวดไปเติม
มากสาคูไส้
กาแฟอร่อยมากจริงๆ
ค่ะค่ะ
หมู
กาแฟอร่อยมากนะฮะนี่นะครับคุณผู้ชมครับท่านใดที่สนใจนะครับขอที่จะสนับสนุนนะครับน้องๆนะครับสามารถนะครับติดต่อนะครับไปได้ที่เบอร์ 022150781-5 นั่นเองนะครับ
ในทางกลับกันนะคะหากท่านพบเด็กที่ไหนที่น้องๆพิการทางสติปัญญาแล้วก็อยากจะให้ทางมูลที่ช่วยเหลือก็ติดต่อมาได้เพราะทางเราก็จะยินดีดูแลพัฒนาแล้วก็
อ๋อ
ติดต่อไปที่เบอร์เนี้ย
จนเขา ค่ะจนเขาสามารถช่วยตัวเองได้ค่ะ ค่ะ
นะครับอุ๊ย
มีกาแฟเป็นยังไงไหนไหนกาแฟพี่อยู่ไหน
อุ้ยโชว์ที่เราจะยกให้พี่
นี่
ค่ะ
นี่หวาน50พี่พศหวาน50นะฮะ
อืม
กาแฟอร่อยมากมีกี่สาขาครับกาแฟครับ
มีกี่สาขาลูก
ก็ มี3สาขาค่ะ
อยู่ที่ไหนบ้าง
แล้วก็อยู่ที่โรงเรียนปัญญาวุฒิกรแล้วก็ที่มูลนิธิค่ะแล้วก็การบินไทยค่ะ
ค่ะ
อ๋อมี 3
อืม
อันนี้คือตัวเขาดูแลก็คือเขาวิ่งลอกไป
สาขา
ที่โรงเรียนปัญญาวิทยกรอยู่ตรงติดตลาดบองมาเช่นะคะก็มีร้านหนึ่งแล้วก็ที่การบินไทยที่ถนนวิภาวดีให้น้องๆไปขายอีกร้านหนึ่งแล้วก็ที่สำนักงานใหญ่มูลที่คือสี่แยกราชเทวีแต่จริงๆแล้วทั่วประเทศมี8สาขาค่ะ
ครับ อ๋อที่ทั่วประเทศอยู่ 8 สาขาแต่เรา
ใช่มี 8 สาขา
นั่นบ้านเรามี3สาขาใช่ไหมฮะโอ้
ใช่
ใช่ค่ะ
โหวิ่งงานทุกสาขาเลยเหรอเนี่ย
อืม อืมอ่ะ
ลูกค้าเยอะไหมคะ
ครับ
ก็วันอาทิตย์ก็เงียบบ้างวันอาทิตย์ก็ขายดีมั่งค่ะ
อ๋อทีเงียบทีก็ขายดีนะฮะไปอุดหนุนกันนะไปอุดหนุนกันครับ
ยังไง ฮะยังไงก็โทรไป 022150781-5 นะครับหรือว่า บริจาคได้ตามบัญชีที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับก็ต้องขอขอบคุณ
ครับผม
ดร.สายสมวงศาสุรักษ์นะครับและน้อง
ขอบคุณค่ะสวัสดี
อุ๋มอิ๋มนะฮะ
อุ้มอิ่มค่ะค่ะ
ที่มาร่วมรายการแล้ว
ขอบคุณมากๆเลยครับ
เราต้องเบรกสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปฟูฟ่องหมูกรอบนะหมูกรอบเจ้าดังย่านพุทธมณฑลสาย 2 อร่อยจริงสมคำร่ำลือนะครับออเดอร์แน่นตลอดนะครับเดี๋ยวเบรกสักครู่เดี๋ยวไป ฟูฟ่องหมูกรอบครับ
ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะก้องซดพชร์มูค่ะก๊อฟแก๊ปค่ะ
สวัสดีครับ ครับ เจิ้นครับ
วันนี้นะคะต้องบอกเลยนะคะ ว่าสายมูห้ามพลาดเด็ดขาด
เฮ้ย
ทำไม
หมูวันนี้เรามาซดไม่ใช่เหรอ
หมู
หมูอะไรอ่ะ
หมูกรอบฟูกวาง
นี่ฮะ ผมเอ๊ะหมูอะไรหมูอะไรหมูกรอบหมูกรอบ
ไม่ใช่ หมูกรอบฟูฟ่องค่ะพุทธมณฑลสาย 2นะคะต้องบอกเลยนะคะว่าร้านนี้ดังมากแล้วตอนนี้ค่ะเจ้าของร้านอยู่ทางด้านหลังเราแล้วนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณฟูค่ะ
สวัสดีคุณฟู
ไม่ใช่
อ้าวคุณป้องสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
ยัง
คุณเต้
ไม่ใช่
อ้าวถูกแล้ว
ไม่ใช่
อ๋อครับผม
ใช่ฮะเจ้าของร้านชื่อเต้ค่ะแต่เมื่อกี้เขาเกือบจำไม่ได้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะเมนูนะคะหมูกรอบที่ร้านฟูฟ่องแห่งนี้นะคะขึ้นชื่อลือชามาก
ครับ
มีหลากหลายเมนูมาก
พี่แกบอกว่าตักบาตรจะถามพระจัดมาแบบจัดเต็มเลย
เต็มเลยครับผม
ไปลอง
ได้ครับ
มาครับคุณผู้ชม เป็นยังไงล่ะมูที่ว่าศักดิ์สิทธิ์พอไหมคะเจิ้นจ้า
เสียสุดๆเลยฮะมันแล้วไม่ใช่หมูธรรมดาด้วยมันคือหมูกรอบหมูกรอบเลยนะหมูกรอบเลย
นี่
ฮะ
แล้วได้ใครมายืนอยู่ตรงนั้นนะเจิ้น
ฮะเจ้าของร้านอยู่ข้างๆก่อนนะ
เอาเชิญเข้ามาสิ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญนะพี่เต้เชิญนะ
เชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อัญเชิญเลยค่ะโอ้โหนี่
โอ้สวัสดีครับ
เท่ไหมล่ะ
ฮะ
ดูเจ้าของร้าน
เป็นไงมาในชุดยูนิฟอร์มหน้าที่นะฮะพี่เต้ฮะ
ยูนิฟอร์ม วันนี้ค่ะวันนี้เรามาเจอพี่เต้เนาะที่ร้านหมูกรอบฟูฟ่อง
ครับผม
พี่เต้ค่ะร้านนี้นะคะขึ้นชื่อมากเลยอยากรู้ค่ะว่าหมูกรอบของพี่เนี่ยทำไมมันถึงกรอบแล้วก็ได้มาตรฐานทุกจาน
ครับผม เนื่องจากว่าเรามีโรงงานครับ แล้วจากโรงงานเนี่ยเราก็ทำกระบวนการการผลิตเนี่ยทุกชิ้นทุกอันเนี่ยต้องเท่ากันมาตรฐานใช่ครับ
อ๋อ
แล้วจากโรงงานเนี่ยเราก็ขนส่งมาที่หน้าร้านอีกที เพื่อทุกชิ้นเนี่ยทอดสดแล้วก็ผัดสดๆครับผม
ครับ อ๋
แล้วเมื่อกี้
ใช่ครับ
อ
เห็นมีการชั่งตวงอะไรด้วยก็คือทุกจานทุกอะไรก็คือจะมีแบบมาตรฐานเลย
ทุก portion ใช่ครับ ใช่ครับ คือถ้ามาครั้งแรกไม่อร่อย
ครับผม
ต่อไปก็จะไม่อร่อยเหมือนเดิม
อ๋อก็คือเสมอต้นเสมอปลาย
ใช่ครับ
แต่นี่
ใช่ครับ
ถ้าอร่อยก็คืออร่อยตลอดนะ
อร่อย
ใช่ถูกต้องครับ
ฮะ
พี่เต้คนทางบ้านถาม
ว่า
ทำไมไม่ถอดหน้ากาก
อ๋อ
ถอดหน่อยสิอยากเห็นหน้าเจ้าของเนี่ยมาแล้วไม่รู้ว่าใช่ตัวจริงด้วยโอ้โห
นี
ไม่โซมครับแต่เช้าแล้วไง
่
หล่อ
มันแต่เช้าแล้วไง
รวยด้วย
ยัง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 
อ้าวพี่เจิ้นถามต่อได้เลย
ฮะ หมูกรอบฟูฟ่องเนี่ยมันเป็นอย่างไรฮะ
โอเคครับผม อย่างแรกคือเราลีนชั้นไขมันครับ
อืม
ทำให้ตัวหมูกรอบเนี่ย ทานได้เรื่อยๆ ไม่เลี่ยนมากเกินไป
อ๋อ
สมมติมี5 โลคุณเอาไปลีนจนเหลือกี่โล
เหลือประมาณ 2.5 2.8 อะไรอย่าง
อ๋อ
คือบีบจนน้ำมันน้อยที่สุด
เงี้ยครับ ใช่ครับ
ความมันอ่ะพี่เต้ถ้าเกิดมันหายไปเยอะแล้วเนี่ยมันจะอร่อยเหรอ
ครับ อร่อยดีครับ เพราะว่าเนื้อมันยังจุยซี่อยู่แล้วหนังมีความเบา
อ๋อ
มีความกรอบ
ค่ะ
ฮะ
ครับผม มันก็เลย ยังคงรสชาติที่อร่อยอยู่ ชิมครับ
น้ำจิ้มที่ร้านนี้ถ้าเกิดทานกับหมูกรอบเปล่าๆเนี่ยมีน้ำจิ้มอะไรบ้างครับพี่
มี 3 อย่างครับ มีแจ่วครับ มีซีอิ๊วหวาน แล้วก็มีซีฟู้ดครับผม
ครับคุณผู้ชม ตัวหมูกรอบมันแบ่งชั้นได้แบบดีจริงๆอ่ะมันดีจริงๆอ่ะเนาะนี่
กรอบมาก
ชิ้นใหญ่เต็มคำ
ชิ้นใหญ่เต็มคำแล้วกรอบมากอร่อยเนาะ
แล้วมันจุยซี่จริงๆมันฉ่ำมากอ่ะมาที่นี่เนี่ยต้องกินเลยคือหมูกรอบทอดเนาะแต่ว่าที่นี่ยังมีหลากหลายเมนูที่
ใช่ครับ
ได้
นำหมูกรอบนำมารังสรรค์นะฮะมีอะไรบ้างครับ
ก็จะเป็นหมูกรอบเขย่าครับ สายเก๊กฮวยมีฟองเนี้ยเขาก็จะค่อนข้างชอบแบบ
อ๋อ
ติด snack นิดนึงไอเราก็ฟังเพื่อนเล่ามา
อ๋อ
แล้วก็เราก็ไม่รู้เรื่อง
แหม
ไม่ค่อยรู้
นะเนาะ
อันนี้ก็พูดง่ายๆหมดเป็นกับแกล้ม
นะฮะ ใช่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 
คือทำเมนูหมูกรอบให้มันแบบว่าดูแบบพิเศษมากขึ้นโดยการเอาไปเขย่าเขย่ากับอะไรบ้างครับพี่
ใช่ มีรสชีสรสแซ่บแล้วก็รสลาบครับผม
อร่อยไหมจ้าน
ดีมาก
คุณกินรสอะไรไป
อันนี้โทษนะครับมีไมค์หรือเปล่าตะโกนทำไม
รสลาบ แข่งกับเสียงหมูกรอบข้างหลังครับเพราะว่าข้างหลังคือสับกันแบบกรอบๆเลย
อันนี้รสอะไรอ่ะ
ลาบ
รสลาบ
อร่อยมากอ่ะพี่ครับเชฟ
พี่ต้องลองชีสเลย
ครับผม
ครับเชฟ
ชีสนี่เด็กๆก็ชอบทานครับ
นะ
ไว้ใส่ชอบนี่นะคะ
มันจะมีความเค็ม
อร่อยนะคะนัวๆจี๊ดๆ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ยังกรอบของหมูกรอบนะคะอร่อยมากแล้วนี้นะคะ
อันนี้เป็นรสแซ่บครับวิงแซ่บที่เขาคือใส่ไก่อะไรเงี้ยเราก็มาใส่หมูกรอบ
อร่อยมาก
อร่อย
นี่อร่อยอ่ะหมูกรอบเขย่าแล้วจะมีเมนูอะไรอีกฮะ
ครับ
มีเป็นกับข้าวครับกับข้าว4อย่างเลยครับก็จะมีคนไม่ชอบทานเผ็ดก็จะเป็นคั่วกระเทียม
อืม
แล้วก็เป็นคั่วพริกเกลือ
อืม
กะเพราแล้วที่มาใหม่ล่าสุดเป็นขนงครับผม
คือเป็นสูตรของพี่เต้คิดเองหมดเลย
อืม
ใช่ครับ
มีทั้ง4อย่าง 4-5 เมนูและอยากให้มารวมในจานเดียวมันจะมีเมนูไหนไหมคะที่แบบฮาฟได้อะไรอย่างเงี้ย
ทำไมคุณหลายใจจังเลยอ่ะ
งั้นก็เป็นข้าวสองใจไปเลย
อ๋ออย่างเดียวเหรอ
อ๋อ
ใช่ครับผมคือลูกค้าก็อยากกินอันนู้นอยากกินอันนี้เอ้ยเดี๋ยววันหลังมากินอันนู้นไม่ต้องวันหลังวันนี้เลย
อร่อยจะต้องกราบนะฮะนี
เจ้าของหล่อใจดีส่ปอร์ตเบอร์มงคลขนาดนี้นะคะเราขอมอบนี่นะคะป้ายมงคลโผล่มาแล้วค่ะจากใต้ดิน
นี
ขอบคุณครับ
เป็น
่
ขอบคุณครับ
ตัวแทนนะคะพี่ก้องพี่พศนะคะในการการันตีความอร่อยของร้านหมูกรอบฟูฟ่องค่ะ
ครับผม
พี่เติ้ลค่ะ
อะไรนะพี่ก้องบอกว่าเบอร์โทรเบอร์อะไรนะขออีกรอบหนึ่ง
0948795959 ครับ
โอ้โหต้องบอกเลยนะคะวันนี้ครับได้มาชิมหมูกรอบที่อร่อยนะคะร้านเด็ดร้านดังนะคะหมูกรอบฟูฟ่องนะคะกับเจ้าของร้าน
ครับผม
ครับ
พี่เต้เดี๋ยวเราจะชิมมันก่อนนะคะยังไงต้องขอบคุณพี่เต้ด้วยนะคะ
ขอบคุณเช่นกันครับขอบคุณ
ที่รังสรรค์
อร่อย
ครับ
นะคะหมูกรอบ
ครับอร่อยครับ
ขอบคุณครับ
อร่อยๆนะคะให้คนทางบ้านเนี่ยได้มาชิมกันอย่าลืมมานะคะตอนนี้ขอกินกันต่อสัวัสดีค่ะ
ขอบคุณคร บ สวัสดีครับสวัสดีครับ
พอได้แล้วเธอพอได้แล้ว